มีของมาให้เอาเลยแล้วกันนะ
อะไรอ่ะ
สนุกไปดูปั๊บปาดาปาดาปา ว่าขอกล่องดีกว่า
ของน่ารักเนาะ
ขอขยับได้ไหม
ไม่เอากล่อง
แล้วแต่
แต่
เนสเลย
กล่องเนส
อยากจะเอาจากเมืองไทย
สวัสดีค่ะ อะไรนะ ไม่รู้สีอะไรกันหรอ
คืออะไรคะ
คนละอันละกัน หรือคนละสองอัน เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะมาน้อย เผื่อให้คนอื่นด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สนุปปี้
มือไม่นิ่งค่ะให้พี่เพลิน
เอา แค่รับของก็ไม่นิ่งเหรอ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายนี่ทำไม
ค่ะโปเกมอนรอบก่อนยังไม่กิน
กดนี่
เก็บเป็นที่ระลึก
จะบ้าใกล้เคียงใกล้เคียง
เวลา ที่ระลึกหมด
ทำไมอ่ะไม่กินเหรอ
ก็เสียดายมันก็จะเก็บหมดเลยไม่รู้กี่ปีแล้ว
มดขึ้นอ่ะ
ขนาดตอนนั้น
ไม่ได้สิ
ที่ได้อะไรนะพวกอะไรอมยิ้มอ่ะยังเก็บอยู่เลยอ่ะ
นี่ชื่ออะไรนะ เหมือนกันเหรอ แล้วเพื่อนเรียกยังไงอ่ะ แล้วเพื่อนเรียกยังไงให้มันแตกต่างกันอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อ่ะอันนี้นุก อ๋ออันนี้นุกนี่อันนี้นุกธรรมดา
มีสองพยางค์
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13
มาก
ไหน13คน แต่นี่จะเอากล่อง
Lucky number ไปเก็บมือเมาส์ก็กลุ่มเดิมนั่นแหละ
เออใช่
รับเป็นอีกอันหนึ่งก็ได้สองอันจบแล้วดีแล้ว
เออ
ไม่เดี๋ยวมีเด็กๆไงใช่ไหมเดี๋ยวมีเด็กๆเออ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวบอกว่า ใครอยากได้ของเล่นไปมาเมา
เออบอกมีแค่13ชิ้น
เออ
เน้นมองมองมีอีกไง
ฮะ
เหลืออีกถุงนึงไง
อ๋อมีอีก
อ๋อ
เหลืออีกถุงนึงไง
มามีอีกต่างหากอีก
อ้าว
ก็อยากไปไงปะล่ะ
อยากแตกอ่ะ
เหลืออีกกี่งานอะ
ก็ไปจะได้คนละแบบ
เออ
อันนี้ให้คนที่ยังไม่ได้วันนี้ วันนั้น
มอเมาอยู่
พวกพี่ก็เอาอันใหม่ด้วย
โอ้โห
ใจป้าเลย
เอาก็มันมีอยู่แค่นี้จะแจกเลยอ่ะ ได้ถามหน่อย
ถ้าไม่ให้ก็เหลือ
ไม่เอาเลยเดี๋ยวอ้วน
โอ้
กิน อุ้ย
น้ำหนักขึ้นมากี่โลวะ
อืมขึ้นเยอะเลย
สาม
อยากลงว่ะ
ขึ้นดิ3 โล
3 โลค่ะ
ขยะค่ะขยะหมดเลย
ก็ลง
แต่พี่ว่ามันขึ้นเฉพาะที่วันนี้
แล้วรู้สึกยังไงออกกำลังกายหน้าวัดคะ เนส
อะไรนะคะ
รู้สึกไงคะออกกำลังกายหน้าวัด
อ๋อออกกำลังกายหน้าวัดเหรอคะ ก็สอนพี่เขาโปรดิวเซอร์อยาก
นึกว่าทำไทยเค้ก
squat ไง ก็เลยสอน squat
อ๋อ
ทำไมไม่ให้เนี่ยทำบ้าง
ดีค่ะดีค่ะ
ไม่ว่างไม่ว่างถือกล้องอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
อืม
ของกินอร่อยมากอะมาเก๊าอะ
เฮ้ยเนสไอ้ที่มันเป็นสมุดอ่ะเขาไปทำอะไรอะที่แก้ปีชงอะ ที่เขาถือ
ไม่ใช่สมุดกระดาษ
ไอใบ
ไอ้
กระดาษ
เงินกระดาษ
ใบอ่ะ
กระดาษอะกระดาษอะ
ทอง
กระดาษเงินกระดาษ
ฮะ
กระดาษเงินกระดาษทอง
ทอง เอาไปเผา
ไม่
ที่ไป turn
ใช่กระดาษเงินกระดาษทอง
เขาจะเผาให้เราเหรอ
เพื่ออะไรอะทำเพื่ออะไรนะ
ไม่ใช่
ไปวางไว้อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไปวางไว้บน
บนที่น่ะ
บนปี
องค์เทพท่านไทยสวยเอี๊ยะ
ให้สวยอะ เพื่อ
ก็เหมือนถวายของท่านน่ะ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
ให้มีโชคลาภ
ใช่แต่นี้ไม่ได้ชงนะแต่นี้ก็ทำแบบ
ป้าทำไปแล้วไม่เหรอ
ให้มันดีขึ้นไปเฉย
ทำแล้วแต่ว่า
ไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่ว่าลง
แล้วป้าทำป่ะทำ
ๆปีอะไรคะ
ชงน้ำขายทุกวัน
ปีชง โอ้ย
ฉัน
ห่วย
จับได้อะ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ชง
เฮ้ยปีนี้ที่ไม่ชงพี่ดี
ละกาไม่โดน
นี่ก็ไม่ชงแล้วพอแล้ว
ปีไม่ใช่เหรอปีละกาปี
ปีเพลินนะชง
ปีที่แล้วโอ้
ก็เราอะชง
เฮ้ย ปีไก่ดีปีเนี้ย
ปีไก่ดี
ไก่ดีไก่ดี
ปีไก่ดี
ปีไก่
แต่แบบ
พื้นไม่ใช่ไหม
ตอนเนี้ยในห้องคอนโดเนี่ยน่ะ
มีแต่ของขลัง
ไม่มีแต่กลิ่นธูป
ใช่
ยังไม่หายเหรอ
ใช่
เสื้อผ้าติดมา
พี่นิกมันติดจริง
ติดมาก
เออ
ๆติดแบบ
ค่ะเสื้อหนังนะ
ลงมาที่หาว่าไม่มีกินเหรอ
โอ้โห
ผมมันต้องไปซักใช่ใช่
ผมเนี่ย
เปิดประตูเปิดประตู เปิดกระเป๋าเสื้อผ้า
เปิดเป๋า
โอ้โหนึกว่าอยู่มาเก๊านึกว่าอยู่วัด แบบวัดที่ให้ไปวันสุดท้ายอ่ะที่แบบกลิ่นหนักมากมันวัดเล็กแล้วก็ไม่มีปล่องระบายอ่ะเหมือนเข้าไปเหมือนอยู่ในเตาเผาอ่ะ
อีไออ่ะอีที่เราไปก่อนอ่ะไทย
อันไหน
เยอะมาก
ไทยกวนไทยอูไทย
ทำไมคนอยู่ในศาลเขาไม่เป็นโรคกันอ่ะ
กวนไทยว่ะ
อาจจะเป็นเหรอไม่รู้เปล่า
ไม่นะปอดอะ
กวนไทยเราได้ไป
หายใจไปนาน
แต่หน้าเขาใสใสกัน
ไปดิไปไอ้ก่อนไงอันที่มันอยู่ที่เราเดินเลยแล้วเรากลับมาไปแล้วไหม
เขาขาวพื้นอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ แล้วที่นั้นน่ะที่ศาลเจ้าล่าสุด วันสุดท้ายวัดเปาโกงวัดท่านเปาปุ้นจิ้นนะคะ
เปาบุญจิ้น
เนทเขา ถวายของใช่ไหม อะไรนะเนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
ถวายแป๊บนึง เขาเอามาทำกับข้าวเลยอะ
เหรอ
แล้วนี่เขาให้พวกหนูกิน
แล้วใครแล้วใครกินอ่ะ
หวาน
เขากลับมาเดินทาง
ไม่เขาบอกว่าเขาทำเขาหันมาเขาก็แบบวางไว้แล้ว
กินให้โชคดี
เพราะถึงว่าไงถึงบอกว่า
นี่ก็บอกว่า แล้วเขาก็บอกว่าเจ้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 าอะไรไม่รู้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
แล้วพี่ไก่ก็บอกว่าเฮ้ยมากินมากินมา
ก็กินเจี๊ยบก่อนไง
แปลแล้วแปลแล้ว
กินมากินเขาเรียกว่าให้กินได้กินตอนแรกในคิดว่าเขาก็คงเราจะกินแบบ
ชิมชิม
ชิมชิมนี่ยืนกันแบบ
กิน
ใช่
มี
จริงจัง
ใช่
ผักห่อผักกันจริงจังเลยอ่ะผักเขาหมดตะกร้าเลยอ่ะนี่ไปยืนกินอ่ะ
อ๋อไอหมูหันอัน
อร่อย
นี่ก็หันไปแล้วเขาแบบยิ้มอะแต่นี่ว่าในใจด่าแน่ๆเลยว่ากินเยอะ
นั้น หมูอันนั้นป้า ที่เขาถือมาป่ะ
ไม่ให้คนอื่นกิน
ไปแล้วนะกินเยอะไปแล้วนะกินเยอะไปแล้วนะ
ไม่ไม่ก็ไปกิน เพื่อเป็นสิริมงคล
อร่อยมากแต่มันอร่อยมาก
เนี่ยมันเคยหมูหันเนาะ
สวัสดีค่ะ อะไร
หมูหันห่อ แป้งป่ะ
ใช่หมูหันปะ
ไม่รู้ว่าหมูอะไร
แล้วมันเป็นเนื้อแบบไหนเป็นเอาไปต้มเฉยๆเหรอ
ที่ราดน้ำเหนียวๆหวานๆปะ
ไม่ก็เป็นหมูเนื้อหมูที่เขาถวาย ศาลเจ้า
ไม่
หมูต้มแล้วก็
อะค่ะ
ต้มต้มแล้วเป็นหมูต้ม
ไปรวนไง
แล้วเขามาผัด
ธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
เค็มมาก
อ๋อหมูผัด
สำนวนมัน
เค็มทุก
เค็ม
เค็ม
อย่าง
เค็มทุกอย่างเลย
เค็มทุก
เค็ม
ทุเรียนเค็มเออ
อย่าง
แต่ว่ามี
ทุกอย่างเค็ม
อร่อย
ผัก
อ๋อมีผักผสมก็เลย
พอดี
เขาให้ห่อผัก
โอ้ยอร่อย
มีกินเยอะ
ก็ ไหว้ศาลเจ้าเสร็จเดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวเที่ยงคืออิ่มตั้งแต่ขาหมู อิ่มตั้งแต่หมูนี่แล้วแล้วก็ไปกินโจ๊กปูนะ
เนตตามไปโจ๊กปูตอนไหนวะ
ๆอร่อยไหม
3 โมงโจ๊ก
โอ้ย
อร่อยอีก
เนตไป3 โมงเหรอ
ปูอะไปไหนคะ
โจ๊กปู
โจ๊กปูอ่ะ
ไม่รู้จำเวลาไม่ได้
อร่อยอีก
เรากลับแล้วเนาะ
ปูแบบ ปูแบบ
เออใกล้แล้วแหละมันไม่ลงอ่ะ
ตัว
ขามันกล้าม
ตัวหนึ่ง แล้วก็กล้ามมันเราต้องแบบเนไม่เคย
หนีบใช่ไหมอ่า
กินปูแบบ
กล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่
ไม่เคยหนีบปูไม่เคยหนีบปู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยหนีบปูอ่ะ
เออหนีบ
ไม่เคยกินปู
อ๋อหนีบก้าม
พอ
เขามีที่
ปู
หนีบอะแล้วแบบ
หนีบเออไม่แตก
โอ้โห
แง่ง
กระเด็นกระดอนใส่กล้องเต็มไปหมดเลยอ่ะ
และแง่งปูที่เหงือกไม่แล้วกิน
ไอ้นี่ไงเขามีที่คีบไง
อร่อยมาก
กินทั้งเปลือก
เขาไม่หนีบเขาไม่นั่นไม่ให้เหรอลูกเขาไม่ได้
แง่งปูที่ปึก
ไม่ค่ะ
เขา
ปาก
คือหยิบออกมาจากถ้วยเลย
ให้ทำให้คีบเอง
อืม
แล้วแบบน้ำโจ๊กมันนะ
โอ้ หวานเลย
เป็นข้าวที่แบบ
เน้นเน้นนะหืม
จะไม่
อะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไรเหรอ
น้ำแบบ
ย้ายที่เฉย
อ๋อนึกว่าอะไร
ไม่นึกว่าแบบว่าอินกับที่เนท
อร่อยมาก
มีอะไรอย่าง
โอ้ยอินกับ
เล่า
เน้นนะเน้นนะแล้วก็จะโอ้
เนทนะเนทเนทเนท
เป็นขนาดนั้น
อร่อยมาก
โจ๊กปู
อะไรวะเดี๋ยวนะไอติมประเทศอะไรวะเนี่ยทำไมจำไม่ได้
โปรตุเกส
เออโปรตุเกส
เอา
เมื่อกี้จะบอกพี่นุ้ยกับพี่เก๋นึกไม่ออกไปสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอะไร
โอ้
นึกไม่ออกเฉยเลยอ่ะเออโปรตุเกสอุ้ย
โปรตุเกส
ดีมากดีแบบ
รสทุเรียนอะ
หมี โคตรเหม็นน่ะ
พี่นามี
ไอติมนะ
โอ้ทุเรียนไม่ไหวเลยเนี่ย เขาต้องไปสัมภาษณ์ร้านไอติมทุเรียนอะแบบ โอ้
กลิ่นมันจะแรง
นิ่งเลยอะ แล้ว
อ๋อต้องเข้าไป
เขาจะมีไอติมทุเรียนกับไอติมโปรตุเกส
โปรตุเกส
โปรตุเกสเนี่ยก็กินแบบ พี่ฝ้ายก็ พี่ฝ้ายชอบทุเรียนไงคะพี่ฝ้ายก็
อืม แล้วมัน
มันอร่อยมากเลย
ไม่ชิมไหมคะ
แม่ชิมไหมคะ อีเนี่ยตักอีโปรตุเกส นึกกินแล้วค่ะนึกกินโปรตุเกสแล้วค่ะอย่ามายุ่งกับทุเรียนเหม็นแบบเหมือนขนแบบขนลูกมันอะมาไว้ตรงหน้าเนี่ยน่ะกลิ่นมันแบบ
เนทไม่ชอบไง
อุบาทมากอะแล้วลงเนี่ย
เน ต
ลงอย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็แบบ คือทั้งกองเนี่ยกินแต่ทุเรียนเนี่ยได้แบบ
เนททำพิธีกรเนทต้องฝึกกินทุเรียนนะเผื่อจะ
ไม่เอา
อ้าวเหรอหนูก็กินแบบอร่อยอร่อยสิ
หนูจะกินอร่อยได้ไงแค่กินหนูก็ไม่ไหว
อืม
บางที
มันจะมี
แล้วอะ
ก็ทำ
แบบไม่มีเม็ดมันจะมีทุเรียนอร่อย
ห้ามห้ามมันไม่มีกลิ่น ไม่ก็ทำเป็น
คนไม่กิน
โน
เหมือนการแสดงไงแต่ส่วนใหญ่ตามที่ร้านเขาขายมันเป็น
จริงๆฮ่องกงอะทุเรียนแพงมาก
แต่เด็กก็ไม่ได้ทำท่ารังเกียจเนี่ยแค่บอกว่าพอพี่ฟ้ายิ้มมาได้แค่
อืม
กินโปรตุเกสแล้วไม่ต้องเอาให้เนสก็ได้อะไรเงี้ย แล้วแบบพอเนสกินประมาณ สามถ้วยกินโปรตุเกสอะ
โห
สามถ้วย
มันมีแบบ
สามคอร์ส
นี้
มัน
เลย
สามหรือหก
มีแบบไม่มีกลิ่นไหมทุเรียน
สามคอร์สสามถ้วยสามถ้วย
สามก่อน แล้วทีนี้
สามก่อน
พอถ่ายเสร็จ
เนี่ยไปกินอีกว่าแล้ว
ก็เลยจะมาซื้ออีกให้พี่ใบภูพาไปซื้ออีก ไปหา
ตัง
อาม่าไม่เอาตังค์ให้มาอีก2ถ้วยให้เนกับพี่ใบภูพี่ใบภูไม่กินเนก็กินเลยสิครับ2ถ้วย
อร่อยใช่ไหม
ก็เลยกลายเป็นสาม
เป็น5 ถ้วย
ห้าถ้วย
อร่อยมากแล้วก็ตลอดทาง no no
สิ
อาม่าจะยื่นทุเรียนให้ no no โปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกส อ๋อเอาเงินก็เลยดู
ทำไมเอามาให้กินฟรีอ่ะ
ก็ถ่ายรายการร้านเขา
สวยสวย
อ๋อ อ๋อสวย
มาเห็นเนสสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาถ่ายรายการแล้วเขาไม่เอาอยู่แล้วเนก็
แล้วมันเป็นไอติมอะไรอ่ะแล้วไอติมปกติมันเป็นอะไรไอติมอะไร
แบบว่า อาม่าไม่ได้
ไอติมวานิลา
ต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์
โอ้
โอ้
ย
อาม่าก็บอกไม่ได้ไม่บอกว่าไม่ให้ไม่ให้
แล้วทำท่าเปิดกระเป๋าไหมทำท่าเปิดกระเป๋าไหมไม่ไม่
ไม่ได้ทำท่าเปิด
ใช้เงินหมดไปกี่ ใช้เงินหมดไปกี่แสนเนส
แบบมีแต่กวักพี่ใบภูพี่ภูเอาตังค์ให้เขาเอาตังค์ให้เขา
เนสหมดไปกี่แสน
ไม่ได้ใช้ตังค์เลย
โอ
ดีไหม้
ย
สักบาทเดียว
เสียบ้า
ทำไม
จริงไม่ได้ใช้สักบาทเดียว
แสดงว่ากองเลี้ยงดูดีอ่ะ
ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยตังค์ก็
คนอื่นเสีย
ไม่ได้ใช้อ่ะกับข้าว
เอาไปเปล่าลูก
อ๋อไม่มีเวลาไปเดินเที่ยวเลยเหรอ
ไม่ค่ะมีค่ะไปเวเนเชียแต่ก็ไม่ซื้อ
ไม่กามีค่ะ
ค่ะ
มีเวลาแต่เนสเขาไม่ซื้อแล้วเออ
มีเวลาเวเนเชียนแต่ในไม่ซื้อตั้งใจจะไม่ซื้อ
อื
อ
แต่ไม่
ก็แบบ
ืม
ม
เขาไปอยู่ช็อป
ได้ยินไหมคะ
อาดิดาสกันอะพี่ฝ้ายพี่แม็กพี่ใบผูซื้อกันคนละสองสามคู่เน็ตนั่งรอ
ได้ยินไหม
โอ้ก็ไม่เห็นอยากได้นะ
เนสมีเยอะแล้วเนาะเออ
อ๋อนี่
ไม่เห็นอยากได้เนาะ
เนสมีเยอะแล้ว
ไม่ใช่ก็ตั้งใจจะไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
มีแล้ว
พี่เพลิร์นซื้อให้แทนปะ
พอพอ
ไม่ตั้งใจจะไม่ซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่ได้เสียตังค์
ดีจังเลย
ดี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 
ดีมากเลยรวย
นะเด็กประหยัดชาติเจริญ
จะได้รวย
อยากมีลูกอย่างนี้
โอ้เฉพาะอันนี้แหละค่ะ
ลูก ลูกซื้อแหลกอยากมีลูกอย่างนี้
ไม่ไงเนทบอก เนท
เฉพาะที่ค่ะ
เอาทริปต่อไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกเขาบอกว่า
ถ้าไปญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างงี้
ไปแค่ไม่ไปทำบุญอย่างเดียวนะไม่ต้อง เสียตังค์อะไรเงี้ยเนทก็บอกว่าแม่ เนทไม่ชอบที่มาเก๊าหรอกงั้นซื้อที่ไทยแล้วกัน
ไม่เอาตังค์มา
ๆโอ้
โอ้โห
ก็ซัดที่ไทยก่อนไปมาเก๊า
อ๋อซัดไปแล้ว
ที่ไปแล้ว
ซัดไปแล้วโอ้ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่นู่น
อืม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ก็แค่หมดที่จะไปมาเก๊าอะ
แบงโก้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีมากเลยอ่ะมาเก๊าดี
สวยใช่ไหม
กลัวกล้องไม่กลัวเอามือต้องเอามือลง
อากาศดีแบบดีมาก
หนูไปหน้าอากาศดีนะลูกช่วงนั้น
กลัวเรา ชนกล้อง
ๆแล้วเนยไม่ได้ใส่รองชอนอ่ะหนาว
มันดี ถ้าหนูไปเจอฝนนะหนูจะไม่ชอบ
หนาว ก็เขียนว่ามีฝนนะแต่พรุ่งนี้โชคดีมาก
ฮ่องกงนี่ถ้าฝนตกนี่อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เจอไม่เจอฝนเลย ไม่เจอฝนเลย
ฝนตกเมืองไทย คนตกเมืองไทย
เอาเหรอคะเห็นไหม เน็ตไปนะ
เนาะ
ไม่ใช่เน็ตตกแล้ว ฉันรู้แล้ว
ไอ้หนังสือที่หนู
อืม
ลูกมีวันนี้มีวันแรกวันนี้อ่ะ
ซื้ออะ ที่
ต้อง
ตอนหนูเล็กหนูยังมันออกกำลังกายตามหนังสือ
หนาว หนูเล็ก
ที่หนังสือกายภาพอืม
โยคะเหรอคะ อ๋อหนูไม่
โอเคไม่ได้ดูตามนั้นแล้วใช่ไหม
แม่
แม่ทำใช่ไหมอืม
เล่นพี่หนูเล็กค่ะ แต่เน็ต ใน YouTube ค่ะ ใช่
มันมีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเน็ตไม่ได้เล่นของพี่หนูเล็กอ่ะ
ได้ไม่เล่นตามนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะเน็ตดูของฝรั่ง
อืม
เพราะไม่รู้มันดูแบบว่าได้กล้ามเนื้อชัดดีกว่า
อืม
พี่หนูเล็กอาจจะเอาสุขภาพแต่เน็ต
อืมอืม
ไม่เน้นสุขภาพ
เน้นอะไร
เดี๋ยวนะ
เน้นอะไรคะจุดยืนในชีวิตที่ดี
เน็ตไม่เน้นสุขภาพเน็ตเล่นเน็ตแบบ เน้นฟิตเนส
ก็สวน
โอ้นี่กินเยอะอะเมื่อเช้าเน็ตอยู่ใน ฟิตเนสตั้ง4 ชั่วโมงอะ
โอ้โห้
โอ
รู้สึกผิดมาก
โกรธอะไรมาเข้า4 ชั่วโมงเนี่ย
คือไม่
เครื่องพังไปแล้วเป็นลม
ลง ไม่ได้เลยอะ
เออเครื่อง ในเครื่องพังไว้ยัง
ไม่รู้อ่ะเล่นทุกเครื่องอ่ะ
โอเวอร์โหลด
เครื่องละชั่วโมง
แต่ไปมันเดินเยอะมากเลยนะมันไม่น่าอ้วนหรอก
วิ่ง
เออไม่เหนื่อยอ่ะเดินอ่ะ
พี่ไม่รู้เสร็จแล้ว
อ๋อไม่แต่เขานั่งรถเว้ย
อ๋อเขานั่งรถ
เราอะเดิน
ไม่เดินก็เดินแต่กินอ่ะหนักกว่าเดินอีก อุ้ยมันกินเยอะจริงๆได้กินเยอะแบบจนพี่แบบเขาบอกว่าอุ้ยทำไมได้กินเยอะจังวะ
เยอะ ร้านโจ๊กปูได้กินไอ้นี่ปะลูกชิ้นปะ
นี่ไงลูกชิ้น
กินเขาแถมให้
อร่อยอะ
ลูกชิ้นหอยไงที่ห่อหอย
ลูกชิ้นน้ำหอยอ่ะ
ลูกชิ้นทอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกชิ้นทอดธรรมดา
ก็นี่แหละที่เป็นน้ำจิ้มหอยอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าบะหมี่เขา
ไม่มี
มี
อร่อยมากเขาแถมให้รายการ
ก็ที่บอกเอาเป็นลูกชิ้นทอดอะไรเนี่ยแหละ เอาลูกชิ้นทอดจิ้มซอสหอย
อร่อย อร่อยหมดเลยอ่ะ
เขามีไกด์
อืม
ใช่แต่อาหารฮ่องกงอร่อย
จีนไง
น่าจะหมดเลยเนาะเพราะว่า
อร่อยอ่ะ
แต่อร่อยจริง
ตั้งที่เนทพูดมา
มี
โจ๊ก
ไม่มีอะไรไม่อร่อยหรอก
กบด้วยเนสกินบ้าง
มีกบมีกบมีกบ
ร้านที่มันเป็นพวกร้านจานร้านอะไร
ไม่ได้สั่ง
ยัน ของไหว้อะ
ได้กินแล้วนะกบ
เขาทำให้กินหรอกไม่ถึงกินนี่ไม่ได้ขอเขาเด้
แต่มันไม่น่ากินเลยนะ
นั่นแหละอร่อยทุกอย่าง
เดเด
เด
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
เด้
เกาหลีเด
เกาหลี
หรือเนอะวะ
เฮ้ยได้
เดินเจอกันเขาให้ยอมนะ
ภาษาหมาเก๊ามาเพราะว่า
ว่าภาษา
ได้แต่ขอบคุณแหละ
เชียร์เชียร์
อึมก้อยทรายอึมก้อยทรายอึมก้อยทราย
อ่ะเชียร์เชียร์นี่
เชี่ยเชี่ยนี
ไม่ใช่มันเป็นภาษา
ไม่อันนั้นมันจีนกลางอันนี้จีนอันนี้จีนกวางตุ้ง
ภาษามาเก๊าของมาเก๊าของมาเก๊า
กวางตุ้ง
จีน
กวางตุ้งเออ
ใช่
กวางตุ้ง
ใช่
แมนดาริน
เขาใช้กวางตุ้งกัน
ถึงอะไรนะ
ไปอุ้ยโอ้ยจะบอกร้านแรกวันแรกไปก่อนที่จะไปถ่ายรายการเป็นร้าน เป็ด
อืม
อร่อย
อุ้ย
ดูฟินทุกอย่าง
เป็ดเนี่ยชอบกินเป็ด MK มากค่ะพอมาเจอเป็ดนี้นะโอ้โหลืมไปเลยว่าเคยมีเป็ด MK
กรอบ
เป็ดแบบ
เป็ดกรอบนะ
โอ้โห
อร่อยเลยฮะ
ดีมาก
หนังกรอบเออ
โอ้โหดีจริงๆแบบ
ไม่คนละของเราไปก่อน
มันจะบรรยายยังไงอะ
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
คือมันเป็นมื้อแรกอะค่ะ
อ๋อ
ลงจากเครื่องแล้วเอาของไว้สนามเอาของไว้
เนี่ยเป็ดย่างป่ะ
นี่แต่เป็ดฮ่องกงอร่อย
โรงแรม
ไว้เอาอะไรก่อนดีวะ
เป็ดย่างฮ่องกงอร่อย
เป็ดย่างเนี่ย
เป็ดย่างเนื้อ
ใช่
ข้าวหน้าเป็ด
กรอบ
อ๋อ
อืม
หมูสามชั้น
เป็ดฮ่องกง
หมู
แล้ว
มันขึ้น
กรอบ
เขาไม่มีช้อนอะไม่ขอช้อนไม่ได้นะต้องกินกับ
ชื่อนะ
ตะเกียบ
ตะเกียบซึ่งแบบ
ที่ถนัด
ถนัดเลยใช่ไหมอ๋อนึกว่าถนัดเลย
ยังไม่ถนัดเลยอะแต่เขาก็บอกว่าให้ฝึก แล้วก็กินแบบ
เขาคีบข้าวกิน
ไม่คีบตักเป็นช้อนเลยนะคือเอาเป็นคู่เงี้ยสอยแล้วเข้าปากเลย
อ๋อ
ตักช้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยสอยเข้าปากเลย
เออแต่มันก็กินอย่างนั้นแหละ
แต่
นี่ก็บอกนี่ถนัดแค่นี้
เปิบเลยเปิบ
จบไหมจบ
โจก อะไรนะอะไรโจกนะ อะไรนะเดี๋ยวนะ ไปอะไรวะ อ๋อไก่ ร้านโปรตุเกส หยิบเลยเนี่ย
ไก่โปรตุเกส
กล้ามปูต้อง
เออนานเนาะ
นานมาก
เออ
หึอะไรนะ
ถ้าไม่ติดคงไม่ได้กินนะ
อยู่โซนนั้นนาน
ตรงนั้นนาน
มีโซนโจ๊กปูอ่ะ
นั่นโซนไหนเนี่ยไม่รู้เลยอะไปกับเขาแบบไม่ดูเรื่องพอลงพาเขาเดินเขาก็พาเดินเดินโอ้ทาร์ตไข่
อร่อยไหม
อร่อยดิ
โอ้โห
เด็ด
เด็ด
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
จริง
อะไร
เด็ดจริง
โอ้โห
โอ้โห
ดีอะ
ดีเวอร์
แต่มันดีเวอร์จริงๆอ่ะโคตรนิ่ม
แถวแบบ แถ
หน้าแบบว่า
ไม่ต้องกินสดๆเนาะร้อนๆนะอร่อย
วยาวมาก ร้านอันนี้ ร้านมาร์กาเร็ต
ใช่นี่ไงที่ติ๊กบอก
ดีแบบดีมาก โอนต่อแถวนะ
พีทมันไปกินตั้งแต่ตอนถึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้ไปร้านนี้
พวกนี้ไปเซตสุดท้าย
อ่ะแล้วที่พีทไปถ่ายลงอ่ะใช่ร้านนั้น
พอ เนซื้อเสร็จนะ
ร้าน
ลูกค้าคนอื่นถูกไล่ออกหมดเลย เขาจะปิดร้านเขาไม่แคร์ลูกค้าเลยพอถ้าถึงเวลาที่เขาจะต้องปิดร้านปิดลูกค้าที่ต่อแถวอยู่เหมือนกำลังจะจ่ายตังค์อะเราต้องออกมาน่าสงสารมากอะพวกนี้ก็นั่งกิน
โอ้ตอนนี้โชคดีนะ
อยากอะไรอร่อยดิ
ไม่โชคดีนะ
ในโชคดีมาก
แต่เขาไล่จริงนะตอนที่เราไปวัดเห็นปะไอ้วัดอาม่าเขาไล่คนออกอะ
เขามีเวลา
ไล่คนออกอ่ะ
ที่พอถึงเวลาที่ลูกเรือใบอะ
อ๋อมัน
คือไล่จริงๆอะ
เขาเคร่งแหละ
ไม่หรอกถ้าไม่ไล่คนมันก็ไม่หยุดสักทีไง
แต่แบบ
ไล่จริงจัง
อร่อยมากไอ้อะไรนะทาร์ตไข่อะแบบ
มาค่ะเลย
มันร้อนข้างในแป้งมันนะคะแป้งมันนุ่มแล้วมันละลายในลิ้น
หืม
การันตีนะเว้ยป้า
อร่อยแบบ โอ้อร่อยมากอะซื้อสองกล่องได้บอกว่า
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไงเนื้อสัมผัส
โอ้ทำไมไม่ซื้อหลายๆกล่อง
แล้วซื้อไหมคะ
กินแล้วคนละชิ้นแล้วก็
ไม่พอ
เหลือ insert ในกับพี่ฝ้ายนี่ก็ได้กินอีกคนละสองชิ้น อร่อยมากแล้วก็
เรากินทั้งหมดเนาะ
ไปกินเลี่ยน รู้แล้ว
เน้นชอบหมู
ก่อนที่จะไปกิน ร้านอะไรวะ
ปู
โปรตุเกสเหรอโปรตุเกสมันค่ำพอได้กินทาร์ตไข่เสร็จพวกได้หิวข้าวก่อนทำงานอย่างเงี้ยหิวเร็วมากเพราะมันต้องเดินทางเลย
เดี๋ยว ถามจริงทำงานตอนไหนเนี่ย
โอ้โหกินประมาณ5 โมง
ไม่ที่กินเนี่ยคือทำงานด้วยเอ
ใช่ไม่กินไปด้วยถ่ายไปด้วย
อ ไม่ค่อยอยากกินแต่มันต้องทำงานอืม
ใช่ ไปร้านแบบเหมือนอาหารตามสั่งบ้านเราค่ะมีผัดไข่มะระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ็นไก่ทอด เนี่ยคิดว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ไหนได้เป็นแหนมไหม
แม่
แหนมไหม
แหนมแหม
แหนมแม่
แล้วแม่
แหนมแหม
แหนมแหนมไก่อะแล้ว
อืม
ได้แบบเฮ้ยบูดหรือเปล่าวะ ไก่เลยไม่เปรี้ยวขนาดนี้นี่สักพักเขาก็ให้พี่ไก่ถามเขาให้อ๋อมันเป็นแหนมแล้วก็มันมีน้ำจิ้มชื่อหมาล่า
อืม
ตลกชื่อทำไมชื่ออย่างนั้นวะ
เฮ้ยหม่าล่าหม่าล่าเคยได้ยินชื่อ
ไม่มันเป็นคล้ายๆเครื่องเทศ
นั่นแหละแบบ
ภาษาเขาไง
แล้วมันเวลาไอ้นั่นใช่ไหมมันจะ ลิ้นชา
ใช่แต่เขาบอกว่า
กินแล้วลิ้นชา
พริกร้านเขาเนี่ยเผ็ดที่สุดในย่านนี้แล้ว
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
พวกนี้กินกับพี่ฝ้ายนะ
ไปเจอส้มตำบ้าน
เจ้าของร้านดูอยู่นี่กับพี่ฝ้าย ว่าเขาเสียใจ แบบมองหน้าพี่ฝ้ายอย่างเงี้ยนั่งกับพี่ฝ้ายพอกินเสร็จแล้วหันไปมองเจอหน้า เพราะพี่ฝ้ายเจ้าของร้านอาเจ้เขาดูอยู่อะเผ็ดให้เขาหน่อยปะ ขอน้ำหน่อยโอ้ยเผ็ดมากเผ็ดมากเผ็ดมากเขาก็โอ้โหโจ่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  ให้เขาดีใจหน่อยเพราะเขาโฆษณามากว่าพริกของเขาเนี่ยเผ็ดที่สุดในย่านนี้
เข้าใจเนาะ
ไม่ได้เที่ยวแต่ส้มตำกระทก
พอเรากินมา นี่เผ็ดแล้วเหรอ
บ้านมันกินละชากินละชา
นี่พริกอะไรเนี่ย
สู้ส้มตำเราไม่ได้
อ๋อไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
ส้มตำเราใส่ถุงก็เผ็ดแล้ว
บอกในย่านนั้นไงย่านนั้น
โหแล้ววันที่ไปกินบะหมี่นะ
ฮะ
เออนี่ไงกำลังถาม
บะหมี่ อะไรนะ
เกี๊ยวกุ้ง
บะหมี่กุ้งเกี๊ยวกุ้ง
อยู่ในย่านแถวสแควร์
เซนาโด
เซนาโดสแควร์โดอะไรล่ะเซนาโดสแควร์
อ๋ออยู่ร้านนี้
มีร้านที่เราไป
เป็น โหบะหมี่นะคะน้ำสลุปนะ
สรุป อืม
สลบ โหน้ำแบบอร่อยมาก เนทกินหิวก่อนจะถ่ายรายการอีกแล้ว
กินก่อน
ก็กินไปนั่งกินคนละถ้วยก่อน พอได้กินคนละถ้วยกับพี่ฝ้ายแล้วในรายการก็ต้องกินอีกประมาณ4เมนูอะแล้วแบบ ราดหน้าเหมือนบ้านเราแหละ ราดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูแบบพีคแล้วก็แบบ
ไอ้มันราดหน้าเหมือนบ้านเราแหละใช่
แต่เกี๊ยวกุ้งอร่อย
แต่เกี๊ยวนะคะโอ้ น้ำมันเยอะ โหพอกินนะ แบบไม่ถึงน้ำมันหรือมันเป็นอะไรที่แบบพอกินแล้วแบบมันละลายในลิ้นอีกแล้วอะ
น้ำมันงาป่ะ
ลิ้น
แต่น้ำจิ้มเขานะคะ พี่สีลองไปทำดู
โอ้โห
ไม่อยากกินอะ
เนี่ยอยากกิน
พี่สีมันอร่อยมาก
อ่ะอธิบายรสชาติหน่อย
เขาว่ามันเป็น
มันคืออะไร
น้ำ
มันคืออะไรล่ะ
มันมีส่วนผสมของมะเขือเทศแต่ว่ามันเป็นน้ำใส แต่มันมีรสชาติของคือเนี่ยได้กลิ่นได้แบบทำไมนี่นึกถึงเฟรนช์ฟรายวะทำไมวะนี่ได้กลิ่นน้ำจิ้มทำไมนี่นึกถึงเฟรนช์ฟรายเขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันมีส่วนผสมของมะเขือเทศแต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะคะเป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำจิ้มไก่อะแต่ว่าเป็นกลิ่นมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศเปล่า
อืม
มันไม่มันจะมีน้ำจิ้มที่ก็ใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศแทนไปอ่ะที่มัน
ไอเหมือนกันเนี้ยป่ะ เหมือนคล้ายๆ คล้ายๆทาโก้อะ
ไม่
ข้นๆอ่ะมันมีอยู่
ไม่รู้อะแต่แบบ
ใช่ป่ะอย่างนั้นป่ะ
โห อร่อยมากตายกับน้ำจิ้มแหละที่หยุดปากไม่ได้อะ
ไม่รู้อะรู้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่พริกโชว์อะอะไรวะ
อืม
โอ๊ยอ้วน
อะไรอ้วน
คิดแล้วก็อ้วนแล้วเนี่ย
4 ชั่วโม
4 ชั่วโมง
งหายหมดแล้วไหม
มันมีอยู่พี่เห็นที่ร้าน
ไม่หมดหรอก อุ้ยเรียกว่า 3 วันนี้10,000แคลอรี่เนี่ย
อาหารของพี่คนน่ะก็จะใส่ซอสใช่ป่ะแล้วก็ใส่ซอสพริกเข้าไปในน้ำจิ้มอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ่ะงั้นพี่สีต้องทำละ
มันอร่อยมากอะอร่อยแบบอร่อยมากๆโอ้ยคิดถึงไอติมโปรตุเกส มันเป็นวานิลาคือร้านโปรตุเกสเนี่ย ร้านอาหารโปรตุเกสเนี่ยไอติมเนี้ยเหมือนกับร้านทุเรียนแต่ว่าที่ร้านโปรตุเกสข้างล่างเนี่ยไอเนื้อครีมมันจะเป็นวิปครีมแล้วข้างบนจะเป็นบิสกิตแต่ว่าร้านทุเรียนเนี่ยข้างล่างจะเป็นเหมือนเนื้อไอติม
น่ากินเลย
โอ้
โอ้โห
โห
จริงๆเนี่ยน่าจะถ่ายรูปไปนะว่าเออมันเป็นซอสแบบไหน
เดี๋ยวก็เอามาใช้
อ๋อ
แล้วกัน
ต้องดูหน้าตาด้วยนะ
มีแบบ
มันอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงๆอ่ะ
โอเวอร์ไหมล่ะ
โปรตุเกสนะขนมก็อร่อยอืม
ไป เดี๋ยว
คุณร้อยเออ
ไม่ได้นอนเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเดี๋ยว พอแล้วแค่นี้พักก่อนไป
ขอต้องนั่ง
ค่ะ
ไหนรีบๆแต่นาทีอัพเมื่อไหร่
เออใช่อัดกว่าไป 20 กว่านาที
ถ้าไม่ออกกำลังกายมาน่าจะบานหาย
อย่างยาว
เกือบครบ3 วันที่ไปละที่เล่าเมื่อกี้
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ด้วยความรู้สึกสบายใจตัวเอง
โอเค
คิดไปเอง
ก็ปกตินะที่ว่า
บานปกติแล้วคะ
ไม่
วันนี้โตวันนี้เนสวยกว่าปกติ
วันนี้โต
ปกติมันก็สวยแล้ว
ให้ดูหน้าไหมล่ะ
โตโตไป
ก็ตอนแรกก็
ก็อย่างอื่น
มาเก๊า
มองหน้า
มันเด่นมาก
ที่มาเก่าแม่ง
มาเก๊ายังเด็กอยู่เลย
ใส่เสื้อคลุมไง
โอ้โห
โอ้
นางก็มั่นใจเนาะ
อย่าว่าน้อง
ไม่เสื้อทรงนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เห็นทักกันตลอดนี่พอใส่เสื้อทรงเนี้ย
พี่นุ้ยเสียใจอ่ะ
เออ
ไม่เคยมาทุกวัน
ต้องเสียใจให้พี่นุ้ยตลอดเวลา
หน้า
เดี๋ยวไปเมาเมาก็จะเจอ
วันนี้ไปเรียนก็เลยต้องรีบกลับ
อืม
เรียนได้เหรอ
เพิ่งเรียนวันแรกใช่ไหมคะ
ค่ะเพิ่งรู้ว่าตัวเองต้องเรียน ลืมไปเลยว่าตัวเองต้องเรียน
เปิดเทอมแล้ว
ลืมไปเลยว่าเป็นนักศึกษาอยู่
ลืมไปเลยว่าตัวเองจบแล้ว
เรียนเช้าหรือบ่าย
วันนี้มีเรียน 8 โมงแต่ไม่ไหวเพราะนี้ถึงบ้านตี 2เมื่อวานเนี้ย
โอ้เรียน 8 โมง
ค่ะแต่พรุ่งนี้เรียน9
อ๋อ
โมง พรุ่งนี้เรียน2วิชา9 โมงถึง10 โมงเรียนต่อ11 โมงถึงเที่ยง
อุ้ยเรียนครึ่งวันเอง
ตั้งแต่เรียนถึงเรา
ใช่ กบร้อง
คนที่ตรงนี้เนาะ
หายก็นิ่งมาก
เหรอ
เป็นมือกล้องที่ดีมาก
ลมเย็นๆได้ไหม น้องพายใช่ไหมหกคนใช่
ใช่
อ๋อฝนอ๋อลืมไปฝนตกใช่ไหม
ไหม หมอว่ะ ยิ่งด้วย
ช่วงเช้าๆอะเนาะ
ก็พายเป็นคนนิ่งอยู่
ไม่
นี่ตะคริวกินนะไม่ใช่อะไร
หมอไง
ตะคริวกินแขนไปแล้วข้อนนึงเนี่ยสงสารน้องอ่ะ
เออ
ไม่เหมือนกันไม่อยากออกกำลังกายไงสร้างกล้ามเนื้อ
อ้าว อ้าวอ้าวแล้วพี่นุ้ยอ่ะ
เออเวลาพี่นุ้ยถืออย่างเงี้ย
พี่นุ้ยแขนเขาหนักแน่นไง ดูแขนพายมันจะหักไหมน่ะ
โถนุ้ยทำอะไรก็ไม่เคยดี
เอานี้ไม่ได้ว่าไม่ดี เป็นผู้หญิงแข็งแกร่งพี่นุ้ยอ่ะ
อืม
ดีค่ะ
แต่แม่ปุ๋ยให้กับพี่ใช่
ฮะ
อยากไปอุ่นนมร้อนกินจบ
กล้องหน้า กล้องหน้า
ไหนมีอะไรไม่มีของ ของขึ้นรถ
อืมใช่ลงแล้ว
ประมาณนั้น
เออ โอเค
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไม่กลับอีก
หนูยังไม่กลับอีกค่ะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะกลับแล้วค่ะพี่โม
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อแล้ว
ค่ะไปแล้วนะ
จริงจ้ะ
นุ้ยตกลงนุ้ยไปไง
เด
เย่
บายบาย
เด
สวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ
อยากมีวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีสินั่นไงถังเขียวไอ้ยถังเหลือง
ป้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่นิกบังป้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
พี่นิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาซี